เด่งสาแมคนร้ายอีกหนึ่งคนได้ยอมมอบตัว เจ้าหน้าที่ผู้ว่านายมานะมาแซจุนารงค์และนายอุสมันวารีที่เสียชีวิตมีหมายจับในคดีความมั่นคงคนละสามหมายจับ โดยเฉพาะนายมานะมีหมายจับในคดีลอบยิงสารวัตรใหญ่สภ.โกตาบารูและเป็นแกนนำคนสำคัญที่ปฏิบัติการในพื้นที่ส่วนปืน เอ็ม สิบหก ที่ยึดมาได้พบว่าเป็นของตำรวจสภ.ท่าธงที่ถูกคาร์บอมเสียชีวิตไปห้านายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาส่วนปืนพกอีกสองกระบอกก็ตรวจสอบพบว่าเป็นของเจ้าหน้าที่ที่ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ที่ก่อเหตุในพื้นที่อำเภอรามันแล้วขโมยปืนไปด้วยนะครับ ขณะที่พลเรือเอกสุรศักดิ์ กรุ่นเรืองรมผู้บัญชาการทหารเรือลงพื้นที่นราธิวาสให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้และคณะได้เดินทางไปเยี่ยมบำรุงขวัญเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ห้าอำเภอของจังหวัดนราธิวาสและปัตตานีเน้นย้ำให้กำลังพลทุกนายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทเพราะว่าคนร้ายมักจะหาวิธีใหม่ๆมาเคลื่อนไหวเพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะในช่วงเปิดเทอมนะครับ โรงพยาบาลตำรวจจัดตั้งศูนย์ฝึกการช่วยชีวิตในสถานการณ์จำลองนำหุ่นฝึกวินิจฉัยโรคและช่วยเหลือชีวิตชั้นสูงในสถานการณ์จำลองที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยมาใช้ฝึกบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มมาตรฐานการช่วยชีวิตในโรงพยาบาล ติดตามกับรายงานคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
การหายใจนะครับ ดูคลื่นหัวใจหน่อยครับ
นี่คือการจำลองสถานการณ์ช่วยชีวิตผู้ป่วยวัย เจ็ดสิบ ปีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันในห้องฉุกเฉิน ซึ่งทีมแพทย์ต้องพยายามรักษาชีวิตคนไข้ให้ได้ ตั้งแต่การให้ยา กดหน้าอก ช็อตไฟฟ้า ใส่เครื่องช่วยหายใจ ประกอบกับการดูมอนิเตอร์สัญญาณชีพจร และหัวใจ ซึ่งหุ่นจะตอบสนองตามขั้นตอนการรักษา เช่นการรับรู้ชนิดยาที่ให้ และแสดงผลว่าจะรอดหรือจะเสียชีวิตได้ทันที
อ่ะแอสไพรินค่ะคุณลุงค่ะ ทานยาหน่อยนะคะ
น้ำนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับหายเจ็บไหมครับดีขึ้นไหมครับ
หุ่นจำลองตัวนี้ยังมีการตอบสนองเหมือนจริง ไม่ว่าจะเป็นการกระพริบตาช้าเร็ว สื่อถึงความรู้สึกตัว เหงื่อออกหน้าผาก สื่อถึงอาการช็อก จังหวะการหายใจเข้าออก ทำให้สามารถตรวจฟังเสียงลมหายใจ เสียงหัวใจเต้น หรือตรวจชีพจร ที่เชื่อมต่อกับระบบการตอบสนองของหุ่นได้ รวมถึงในสถานการณ์จำลองคนไข้ที่ถูกแทง ก็สามารถสั่งให้เลือดไหลได้ด้วย การตอบสนองมีทั้งแบบอัตโนมัติและถูกควบคุมโดยอาจารย์แพทย์จากห้องควบคุม
เราต้อง จำลองสถานการณ์ขึ้นมาว่าคนไข้เป็นอะไร แล้วคนที่ให้การรักษาเนี่ยทำได้ถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเขาทำถูกคนไข้ก็จะดีขึ้นนะครับ
แสดงว่าคุณหมอจะต้องคอยดูแล้วก็เช็คว่าถ้าทำแบบนี้คนไข้ต้องรู้สึกอย่างนี้ถ้าใส่ยานี้เข้าไปคนไข้ก็จะต้องมีอาการแบบนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับเราจะต้องรู้ว่าคนไข้ตอบสนองจากยายังไงแล้วเขาทำได้ถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ยกตัวอย่างที่เราซ้อมเมื่อสักครู่คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันเนี่ย หลักเลยก็คือความเร็ว ยิ่งเราช่วยได้เร็วปุ๊บเนี่ยโอกาสรอดชีวิตคนไข้ก็จะสูงขึ้น
ก่อนหน้านี้การฝึกฝนทางการแพทย์ก็อาศัยหุ่นจำลองเช่นกันเพียงแต่จะแยกเป็นแบบเฉพาะส่วนไม่มีระบบตอบสนองเหมือนจริงหรืออย่างหุ่นเด็กทารกตัวนี้ยังเป็นแบบมีสายทำให้เคลื่อนย้ายลำบากหรือบางครั้งก็ใช้คนจริงๆมาเป็นหุ่นซึ่งมีข้อจำกัดมากทำให้แพทย์ไม่มีโอกาสฝึกซ้อมขั้นตอนการช่วยชีวิตมากพอการลงมือปฏิบัติส่วนใหญ่ก็จะทำกับคนไข้จริงเป็นการทำตามความเชี่ยวชาญที่เคยชินโรงพยาบาลตำรวจจึงนำเข้าหุ่นจำลองตัวนี้เพื่อเพิ่มมาตรฐานในการช่วยชีวิตชั้นสูง
นี่ก็คงไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะมาตรฐานการช่วยชีวิตหลักสูตรต่างๆของโรงพยาบาลตำรวจเพราะฉะนั้นมันก็สามารถขยายไปสำหรับบุคลากรทั่วๆไปบุคลากรทางการแพทย์ในสถานที่อื่นหรือสถาบันอื่นที่ต้องการให้โรงพยาบาลตำรวจ ฝึกให้อย่างเงี้ยนะครับ
หุ่นตัวนี้มีศักยภาพในการรองรับผู้เรียนได้ครั้งละ เจ็ดถึงแปด คนและสามารถนำเทปบันทึกสถานการณ์จำลองไปใช้เป็นกรณีศึกษาต่อได้ และตรงนี้นะคะคือคลิปวิดีโอที่ใช้สำหรับการ debrief ค่ะหรือการประเมินสรุปสถานการณ์ที่ทำไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะคะว่ามีข้อดีข้อเสียผิดถูกอย่างไรบ้างเพื่อที่จะเอาไปฝึกสอนนักเรียนแพทย์เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจในการช่วยคนไข้ในสถานการณ์ฉุกเฉินให้ได้มากขึ้นค่ะโสธิดาชรุจิตข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามีความเคลื่อนไหวหาเสียงเลือกตั้งในช่วงโค้งสุดท้ายประธานาธิบดีสหรัฐนะครับและมาสำรวจความเสียหายล่าสุดมาถึงวันนี้จากเฮอริเคนแซนดี้ครับ ผู้ประสบภัยจากเฮอริเคนแซนดี้กว่า หก ล้านคนใน สิบห้า มลรัฐของอเมริกาเหนือก็ยังคงไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างน้อย แปดสิบสอง คนครับ ตำรวจนครนิวยอร์กเผยเมื่อเช้าวันนี้ครับว่ามีผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง คนในนครนิวยอร์กส่วนรัฐนิวเจอร์ซีย์มียอดผู้เสียชีวิต สิบสอง คนแมริแลนด์ เก้า คนเพนซิลเวเนีย หก คนเวสต์เวอร์จิเนีย ห้า คนคอนเนคติคัต สี่ คนเวอร์จิเนีย สอง คนนอร์ทแคโรไลนา หนึ่ง คนและนครโตรอนโตของแคนาดาอีกหนึ่งคน ก่อนที่จะพัดกระหน่ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐเมื่อคืนวันจันทร์เฮอริเคนแซนดี้ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศในแถบแคริบเบียนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึง หกสิบเก้า คนนะครับส่วนวันนี้ชาวนครนิวยอร์กก็เริ่มออกมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับโดยผู้ว่าการรัฐ ผู้ว่าการรัฐของนิวยอร์กนี่นะครับได้ประกาศให้บริการฟรีทางรถไฟใต้ดินรถประจำทางและรถไฟเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนออกมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ แต่กว่าครึ่งหนึ่งของสถานีบริการน้ำมันในนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์ก็ยังปิดให้บริการเพราะว่าไฟดับและไม่มีน้ำมันส่วนสนามบินสามแห่งในนครนิวยอร์กก็คือสนามบิน เจ เอฟ เค นวร์กและนิวเจอร์ซีย์เปิดให้บริการแบบจำกัดพื้นที่มาตั้งแต่วันพุธตามเวลาท้องถิ่นนะครับ อย่างไรก็ตามผู้ประสบภัยหกล้านคนในสิบห้ารัฐส่วนใหญ่อยู่ในนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์นั้นยังคงไม่มีไฟฟ้าใช้ซึ่งบริษัทผลิตไฟฟ้า Consolidated Edison เปิดเผยว่าจะสามารถฟื้นฟูระบบไฟฟ้าได้ทั้งหมดในย่านแมนฮัตตันและบรุกลินก่อนสุดสัปดาห์นี้ เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโอบามาลงพื้นที่สำรวจความเสียหายในรัฐนิวเจอร์ซีย์พร้อมกับนายคริสคริสตี้ผู้ว่าการรัฐจากนั้นก็พบปะกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและผู้ประสบภัยที่เมืองแอตแลนติกซิตี้เพื่อให้กำลังใจเพราะว่าเป็นจุดที่มีความเสียหายหนักเนื่องจากอยู่ใกล้กับจุดที่พายุเฮอริเคนเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ประธานาธิบดีโอบามาก็เตรียมลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีในสามรัฐ swing state หลังจากที่ต้องหยุดหาเสียงไปสามวันเพื่อรับมือกับเฮอริเคนแซนดี้นะครับ โพลของสำนักต่างๆก็ชี้ว่าทั้งประธานาธิบดีบารักโอบามาจากเดโมแครตและนายมิตต์รอมนีย์จากรีพับลิกันต่างก็มีคะแนนสูสีทำให้ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งโอบามาต้องมุ่งลงพื้นที่สำคัญที่เป็นรัฐ swing state หรือรัฐที่ยังไม่แน่ว่าใครจะชนะเนี่ยนะครับก็คือเนวาดาโคโลราโดและวิสคอนซินเช่นเดียวกับรอมนีย์ผู้ท้าชิงที่เริ่มหาเสียงในรัฐฟลอริดาซึ่งเป็นรัฐ swing state ที่สำคัญเช่นเดียวกันเพราะว่ามีคะแนนคณะผู้เลือกตั้งถึงยี่สิบเก้าคะแนน แต่ว่าอย่างไรก็ตามรอมนีย์พยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีโอบามาโดยตรงในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับแต่ว่ายังคงมุ่งเน้นไปที่การระดมเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยเฮอริเคนแซนดี้ โดยเมื่อวานนี้รอมนีย์ก็ลงพื้นที่หาเสียงที่เมืองแทมปาในรัฐฟลอริดา โค้งสุดท้ายของการหาเสียงทั้งโอบามาและรอมนีย์ต่างก็มุ่งลงพื้นที่รัฐ swing state แปดถึงเก้า รัฐโดยทีมหาเสียงของรอมนีย์เริ่มยิงสปอตโฆษณาในสามรัฐก็คือมินนิโซตาเพนซิลเวเนียและมิชิแกนมีเนื้อหาโจมตีแผนกอบกู้ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐก็คือ General Motors และ Chrysler ในขณะที่บริษัททั้งสองแห่งนี้กลับมีแผนย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศจีนซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการจ้างงานในสหรัฐ แต่ว่ารองประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันก็ออกมาตอบโต้โฆษณาหาเสียงนี้ทันทีนะครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันนี้ครับ นายประสานมฤคพิทักษ์สมาชิกวุฒิสภานำรายชื่อสวยี่สิบสี่คนยื่นต่อประธานวุฒิสภาเพื่อขอให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งของนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองวงเล็บสามประกอบมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วงเล็บห้า ด้านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าคุณสมบัติของนายวราเทพไม่ขัดรัฐธรรมนูญ รัฐบาลยืนยันในที่ประชุมสภาจะให้ความสำคัญปัญหาภัยแล้งโดยประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อระดมกำลังช่วยเหลืออย่างเต็มที่และเตรียมมาตรการเยียวยาความเสียหายแก่ผู้ได้รับผลกระทบส่วนข้อมูลจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยพบว่าขณะนี้มีจังหวัดที่ประสบภัยแล้งทั้งหมดเจ็ดจังหวัดสี่สิบเจ็ดอำเภอ กรมสรรพสามิตเตรียมปรับเปลี่ยนวิธีการจ่ายเงินคืนภาษีให้แก่ผู้ได้รับสิทธิโครงการรถยนต์คันแรกโดยจะให้เหลือเพียงหนึ่งครั้งต่อเดือนจากเดิมที่จะจ่ายทุกวันที่ห้าและวันที่ยี่สิบของเดือนเพื่อลดความยุ่งยากและเพิ่มเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดและลดความผิดพลาด ตัวแทนเครือข่ายหยุดผูกขาดตลาดข้าวเข้ายื่นข้อร้องเรียนผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบรัฐบาลเพราะโครงการรับจำนำข้าวเปลือกส่อมีการทุจริตและขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสี่ ถือว่าการแข่งขันกับเอกชนเป็นการทำลายระบบการค้าเสรีกทมพร้อมจ่ายเงินชดเชยให้เหยื่อซานติก้าผับทั้งสิบสองรายตามที่ศาลปกครองมีคำสั่งแต่เพราะกทมเป็นหน่วยงานทางปกครองดังนั้นฝ่ายกฎหมายจะต้องทำเรื่องยื่นอุทธรณ์ภายในสามสิบวันมิฉะนั้นจะมีความผิดฐานละเว้นหน้าที่ได้ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดระบุใกล้ได้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุใช้ปืนบุกจี้พนักงานชิงเงิน สองล้านเจ็ดแสนบาทจากธนาคารกสิกรไทยสาขาเทพกษัตรีจังหวัดภูเก็ตยืนยันตำรวจได้เบาะแสคนร้ายชัดเจนมากขึ้นและเชื่อว่าจะสามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอาร์เจนตินาลงมติด้วยคะแนนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อสองรับรองกฎหมายลดอายุผู้มีสิทธิเลือกตั้งจากสิบแปดเหลือสิบหกปี แต่ก่อนลงมติฝ่ายค้านประท้วงเดินออกจากห้องประชุมเชื่อว่าการลดอายุผู้มีสิทธิเลือกตั้งน่าจะส่งผลต่อประธานาธิบดีคริสติน่าเฟอร์นันเดสในการเลือกตั้งกลางเทอมปี สองพันสิบสาม นอกจากน้ำจะท่วมนครนิวยอร์กและเมื่อวานบางส่วนของเวนิสที่อิตาลีก็ถูกน้ำท่วมระดับหัวเข่านะครับแต่ว่าเป็นเพราะว่าอิทธิพลของช่วงน้ำขึ้นก็ไม่ได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแต่ก็กระทบกับนักท่องเที่ยวนะครับทำให้บางตาลงไป วันนี้เราจะปิดท้ายข่าวสามมิติด้วยสภาพน้ำท่วมที่จตุรัสซานมาโค คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ